เมื่อหมดยุคอธิบดีกรมตำรวจที่ชื่อ พลตำรวจเอกหลวงชาตการโกศล สำนักเก้ายอดอันเลื่องชื่อก็ค่อยๆจางหายไปจากวงการยุทธจักรนักเลง พร้อมกับกลุ่มดาวรุ่งรุ่นใหม่ที่เปล่งประกายขึ้นมาแทน ต่างก็แบ่งเอาอาณาเขตจับจองครอบคลุมพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ทำมาหากินเป็นล่ำเป็นสัน เหมือนจะรับขวัญอธิบดีกรมตำรวจคนใหม่ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เจ้าของสโลแกน ไม่มีอะไรภายใต้ดวงอาทิตย์ที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ สำนักอังยี่ซึ่งเคยเป็นคู่ปรับขับเคี่ยวกันมากับสำนักเก้ายอดก็เริ่มสงบซบเซาลง เพราะตัวหัวหน้ากวนเหล่าน้ำแส และเฮียบศูนย์พึ่งพ้นวัยแตกเปลี่ยวกลายไปเป็นสิงเขี้ยวกร่อนตามอายุไข ยุทธจักรนักเลงที่เคยสงบเงียบก็กลับลุกขึ้นกระพือโหมด้วยไฟแรงแห่งความทะเยอทะยาน อยากจะก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในยุทธจักรของนักเลงรุ่นหนุ่ม ที่ใครสามารถถีบตัวขึ้นไปถึงจุดที่ว่านี้ได้ ย่อมหมายถึงทรัพย์สินเงินทองที่จะไหลมาให้กอบโกยชนิดกินไปทั้งชาติก็ไม่หมด เพราะผลประโยชน์ในทางด้านนั้น ตนจะกอบโกยได้จากคิวรถ ซ่องโรงแรมค้าอีตัว โรงยาฝิ่นรวมไปถึงร้านค้าต่างๆอีกด้วย ในฐานะค่าคุ้มครองไม่ให้มีใครมารังควาน กรุงเทพถูกซอยแบ่งเป็นเขตต่างๆ ตกอยู่ใต้บารมีนักเลงคนดังอย่างเช่น ประตูน้ำก็มียอด บางรักหาน ท่าเตียนนิด หัวลำโพงเกชา บางลำพูก็หานดงน้ำกามลือชื่อ สะพานฐานก็จีนหนุ่มเลือดมังกร สะพานพุทธก็ตรง สะพานเหลืองก็โอเล ส่วนมะลิวงเวียนยี่สิบสองเยาวราช ก็ตกอยู่ในกำมือของเก๊าม้าเก่ง หนุ่มเลือดมังกรที่ก้าวผงาดลำหน้านักเลงรุ่นพี่ โดยมีคู่หูสนิทที่หนุนหลังความดังให้ระเบิดคือ หมึกตรอกทวายและล้อสาเก๊าสองมือโหด แต่ท่ามกลางความดังของเก๊าม้าเก่ง ก็มีนักพนันหน้าหยกเกิดขึ้นอีกผู้หนึ่ง เพราะเป็นนักพนันที่กล้าได้กล้าเสีย คบค้าเพื่อนวงการพนันและนักเลงบ่อน ช่วยเหลือทุกคนที่เดือดร้อนเข้ามาหา และนี่เองที่ทำให้หนุ่มนักพนันหน้าหยกนายนี้ เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับของวงการพนันและนักเลงอย่างเงียบๆ เหลาสวนมะลิ คือนิกเนมของนักพนันที่มากด้วยเพื่อนพ้อง ที่เพื่อนๆเรียกขานทั้งชื่อจริงของเขานั่นก็คือ แคล้วธนิกุล ซึ่งไม่เพียงใจกว้างยิ้มลึกในแบบผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่วงการยอมรับนับถือ แม้กระทั่งเก๊าม้าเก่งที่โด่งดังขณะนั้น ยังยอมรับและคบหาเป็นเพื่อนอย่างสนิทใจด้วยคนหนึ่ง และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของการนักเลงของเหล่าสวนมะลิหรือแคล้วธนิกุล ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ไม่รู้ตัวว่า ตัวเองกำลังก้าวสู่วงการนักเลง จากการสนับสนุนของบรรดานักเลงน้อยใหญ่ที่รักใคร่และนับถือ ทั้งที่ส่วนลึกของหัวใจแล้ว ไม่มีใครเดาออกว่าเหล่าสวนมะลิ ต้องการที่จะก้าวขึ้นบนเส้นทางนี้หรือไม่ แต่ก็ต้องก้าวเดินเพราะเหตุการณ์บังคับ สำหรับเก๊าม้าเก่ง ไอ้มังกรหนุ่มขนองเลือดทวีความโด่งดังและสร้างสมบารมีให้กับตัวเองขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่แยแสสนใจนักเลงรุ่นเก่ารุ่นอาวุโส ยังความไม่พอใจให้กับบรรดาพี่เบิ้มในขณะนั้น แต่ทุกคนทุกแก๊งต่างวางตัวเงียบเหมือนดูท่าทีของเก๊าม้าเก่งว่า จะแผ่อิทธิพลไปถึงไหน เพราะต่างก็คุมเชิงในถิ่นหากินของตนอยู่ ถึงขนาดมีเสียงประกาศออกมาว่า ให้เก๊าจะใหญ่ขอให้ใหญ่ในถิ่นอย่าเหยียบข้ามถิ่นมาก็แล้วกัน แต่กระนั้นเก๊าม้าเก่งก็หาย่นย่อต่อวาจานั้นไม่ ชื่อของเก๊าดังระเบิดขึ้นอีก เมื่อประกาศอาหารการยิงเสียเจ้าของกิจการโรงแรมค้าอีตัว หงายหลังเก่งลงแม่น้ำเจ้าพระยาจมหายไป มาโผล่อีกทีก็สามวันผ่านไปแล้ว และหลังจากดับเสียน้ำกามที่กำแหงไม่ยอมส่งสวยให้ ดาวรุ่งดวงใหม่ที่จุติขึ้นมาในยุทธภพบูลิม โอตีนักฆ่าหน้าหยก คู่บารมีอีกคนหนึ่งของเกาก็กระหน่ำอาเซียราชาโรงงิ้วเรียบร้อยไปอีกคนในฐานะที่กระด้างกระเดือกไม่ยอมสิโรราบโดยดี ความดังของเกาในตอนนี้ใครก็ฉุดไม่อยู่แล้ว มังกรหนุ่มประกาศอย่างไม่เกรงกลัวหน้าอินหน้าพรหมใครทั้งสิ้น ขีดเส้นอาณาเขตของตนเริ่มจากเยาวราชไปจดเวิ้งนครเกษม วกไปยึดหลังบูรพาจดบ้านหม้อให้มาส่งสวยค่าน้ำร้อนน้ำชากับตน ไม่อย่างนั้นก็เห็นดีกัน คนที่เต้นผางออกมาก็คือนิดท่าเตียน ที่ถูกมังกรหนุ่มตวัดหางเข้าใส่ และอีกคนที่เต้นด้วยก็คือ พันหลังวัง ดาวรุ่งอีกดวงหนึ่งที่เปล่งรัศมีอยู่ย่านวังบูรพา มันจะมากไปแล้วไอ้เกา แน่จริงคงได้เจอกับกูแน่ ยังไม่ทันที่นิดและพันจะได้เจอกับเกา วิถีชีวิตนักเลงของมังกรก็สะดุดชะงัก เหมือนมังกรที่โผนทะยานเข้าหาลูกศรจากมือของนายพราน มันเพิ่งจะตีห้าเศษพระสงฆ์เริ่มออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบร่วมห้าสิบนาย ได้พากันกระจายกำลังโอบล้อมบ้านไม้สองชั้น ที่มีรั้วสังกะสีล้อมรอบเอาไว้อย่างเงียบกริบ โดยที่คนในบ้านไม่ทันรู้ตัว และเมื่อถึงเวลาหกโมง คนในบ้านเปิดประตูออกมาเพื่อจะไปซื้อกับข้าว กำลังตำรวจที่ล้อมอยู่รอบบ้าน ก็กรูกันเข้าจับตัวเก๊าม้าเก่ง ที่นอนกรนคอกอยู่ในมุ้งได้อย่างละม่อม พร้อมกับแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย เก๊าถูกจับเยี่ยงนักโทษอุกฉกรรจ์ ห้ามเยี่ยมห้ามประกันเด็ดขาด ชื่อของเก๊าม้าเก่งจึงถูกชะงักไว้ค้างเติ่งไว้เพียงแค่นั้น ปล่อยให้เพื่อนรักหมึกตอกทวายล้อซาเกา ดำเนินธุรกิจควบคุมบ่อนโรงยาฝิ่น โรงงิ้วโรงหนังจ้ำบะอีกตัวแทน วงการนักเลงเจริญรุดหน้าจนถึง เมื่ออธิบดีกรมตำรวจยุคพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ หันไปเคารพนบนอบยกย่องนักเลงว่าเป็นคู่มิตร นายตำรวจคนไหนมีเพื่อนเป็นนักเลงดังๆนายตำรวจคนนั้นจะได้รับรางวัลพิเศษเป็นแหวนอัศวิน ทำให้บรรดาอัศวินเหล่านั้นพากันไปคบนักเลง ถึงขั้นให้นามบัตรไว้เป็นเกราะป้องกันตัว จากการรังควานของบรรดาตำรวจที่รักหน้าที่ ทำให้บรรดาตำรวจเหล่านั้นไม่กล้าแตะ เพราะแตะทีไรเจอต่อเล่นเอาจุกทุกที ก็มันเข้าละทีนี้ บรรดาเหล่าผู้ที่มีชื่อต่อท้ายตัวเองว่านักเลง ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นน้อยรุ่นจิ๊บรุ่นจอย ต่างพากันออกอาละวาดตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก ข่มขู่รีดไถชาวบ้านที่รักความสงบทำมาหากินงกๆอย่างสนุก เผลอๆบางทีไม่มีชาวบ้านให้รังแก ก็หันมาหวดกันเองเสียเป็นการยืดเส้นยืดสาย ให้ประชาชนอกสั่นขวัญหายไปทั่ว ความเดือดร้อนแพร่กสานซ่านเซ็นไปในกลุ่มของสุจริตชน ไม่เป็นอันทำมาหากินกันละ แต่ก็ไม่มีใครปีปากพูด ได้แต่ทนเก็บความขมขื่นเอาไว้ในใจ เพราะไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ตำรวจก็พึ่งไม่ได้ เพราะตำรวจถึงแม้จะไม่ได้ทำตัวเป็นโจรเสียเอง แต่ก็เลี้ยงนักเลงเอาไว้ใช้เป็นหูเป็นตาเป็นมือเป็นเท้าให้กับตน ความทุกข์ของชาวบ้านเริ่มผ่อนคลายหายใจโล่งอก เมื่อทางกรุงเทพมหานครจัดงานเฉลิมฉลอง ยี่สิบห้า ปีพุทธศตวรรษขึ้น ทางกรมตำรวจมีมติลงมือกวาดล้างพวกโสเภณีแมงดากระจอกงอกง่อย รวมไปถึงพวกตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กจนโรงพักแน่นไปหมด ชาวประชาค่อยหน้าใสหายใจได้คล่องขึ้นมาหน่อย เมื่อบรรดานักเลงพากันเก็บตัวไม่ออกมาอาละวาดเหมือนแต่ก่อน จนมองดูเหมือนว่าบ้านนี้เมืองนี้สงบร่มเย็นเสียเหลือเกิน ซึ่งนั่นก็เป็นการเดินหมากของผู้นำประเทศ จอมพลป.พิบูลสงคราม ที่กำลังจะหมดอายุขัยการเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องลงมาเลือกตั้งกันใหม่ตามระบอบการปกครองระบบประชาธิปไตย ท่ามกลางความเงียบสงบซึ่งภายนอกมองดูราบรื่น แต่ลึกลงไปในแวดวงนักเลง บ่อนคาสิโนเริ่มมีบทบาทของมันขึ้นมาอย่างเงียบๆ ราวกับลาวาของภูเขาไฟที่รอการปะทุ บ่อนต่างๆผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ด แต่ที่ดังมีชื่อก็เห็นจะได้แก่ บ่อนที่หัวลำโพงและบ่อนเจ็ดชั้นย่านเยาวราช ที่ต้อนรับนักพนันชาวจีนเอาไว้คับคั่ง แม้กระทั่งนักเลงรุ่นใหญ่ระดับเจ้าพ่อบางคนยังเข้าไปสนุกด้วย โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าตำรวจจะเข้าไปแตะต้องตัวให้นักพนันต้องระคายเคืองหัวใจ สาเหตุที่บ่อนการพนันเปิดอยู่ได้อย่างท้าทายมือของกฎหมาย ก็ไม่ใช่เพราะอะไร หากแต่เป็นเพราะค่าส่วยอากรที่เจ้าหน้าที่เขตรับผิดชอบได้รับนั้น มันช่วยให้แต่ละโรงพักหายใจได้สะดวกขึ้นกว่า การที่จะคอยรับงบประมาณของรัฐที่เจียดมาให้ สภาพนักเลงกับตำรวจในยามนั้น จึงเปรียบเสมือนดังเส้นขนานที่ไม่มีวันโคจรมาพบกัน ที่ใดมีบ่อนมีนักเลงที่นั่นไม่มีตำรวจ ที่ใดมีตำรวจแน่นอนที่นั่นย่อมไม่มีบ่อนหรือนักเลงออกมาเพ่นพ่าน เรียกว่าช่วยกันทำมาหากินเหมือนกับคำที่ว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าฉันใดก็ฉันนั้น บ่อนคาสิโนกลายเป็นเรื่องถูกกฎหมายเพราะตำรวจมีเอี่ยว ทำให้บรรดานักเลงวัยรุ่นทั้งหลายพากันตื่นตัวเห็นประโยชน์จากการมีรายได้จากการเปิดบ่อน ล้อวงเวียนยี่สิบสองตีน้อยกงกงเต็งโก้ ซึ่งล้วนแต่เป็นนักเลงวัยรุ่นที่สงบดูทิศทางลม ต่างก็พากันวิ่งเข้าหานายทุนเพื่อชักชวนมาเปิดบ่อน โดยตนรับอาสาเป็นผู้คุ้มครองดูแลผลประโยชน์ จัดการจัดสรรปันส่วนไปตามขั้นตอน ยุคนั้นถ้าจะพูดว่าเป็นยุคอบายมุขจำเริญสุดก็ว่าได้ เพราะบรรดาตำรวจพากันหลงทาง และก็ติดเชื้อมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่จะพยายามลบล้างภาพพจน์ที่ผ่านมาให้หมดก็ตาม แต่บรรดาตำรวจระดับผู้น้อยอีกหลายคน ก็ยังหลงในกลิ่นอามิสสินจ้างที่ตนได้รับพิเศษนอกเหนือจากเงินเดือน พากันปกป้องผลประโยชน์จากบ่อนต่อไปไม่เกรงโทษทัณฑ์ที่จะได้รับ จนกระทั่งมีพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามา พลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ทำการยึดอำนาจการปกครองจากจอมพลป.พิบูลสงครามสำเร็จ และจัดการขนเอาบรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ นักเลงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เก็บเข้ากรุลาดยาว วงการนักเลงก็สงบซบเซาไปตั้งแต่บัดนั้น จนพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ถึงแก่อสัญกรรมเปลี่ยนผู้นำคนใหม่ บรรดาผู้กว้างขวางทั้งหลายจึงมีโอกาสก้าวมาสู่อิสรภาพอีกครั้ง พร้อมกับปลุกภาพพจน์ของวงการนักเลงให้ผงาดขึ้นอีกครั้ง จนถึงกับฆ่าฟันกันเป็นเบือศพแล้วศพเล่า บรรดามือปืนผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด รับจ้างฆ่าคนเป็นอาชีพหลักที่ทำให้วงการตำรวจปวดเศียรเวียนเกล้า ปี สองพันห้าร้อยหก หลังจากการอสัญกรรมของพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ วงการนักเลงที่เคยเงียบเหงาซบเซา ก็กลับพลิกฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อบรรดาผู้กว้างขวางทั้งหลาย ที่ถูกจับยัดเข้าไปสงบสติอารมณ์บ่มเพาะนิสัย พากันตบเท้าออกมาจากลาดยาว สูดกลิ่นไออิสรภาพอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีเหตุการณ์ที่ใครต่อใครหวั่นไหวว่า จะมีการปะทะสู้รบถึงขั้นนองเลือด ระหว่างนักเลงรุ่นพยัคฆ์ชรากับสิงห์ลำพอง ที่โชว์ฟอร์มไว้เนี้ยบก่อนจะพากันพาเหรดเดินเข้าสู่ลาดยาวนั้น กลับไม่มีปรากฏขึ้น สิ่งที่ปรากฏให้เห็นกลับคล้ายดังว่า ทั้งหมดได้รวมหัวจัดสรรแบ่งผลประโยชน์จนเป็นที่ลงตัว ไม่ต้องมาวิวาทบาดถลุงกันให้บอบช้ำจะมีที่ต้องวางวายอย่างยอดประตูน้ำ ที่ถูกมือโนเนมแทงตายขณะที่เมาสุรา เข้าไปห้ามศึกระหว่างคนสองกลุ่ม ที่กำลังนั่งกินเหล้าแล้วคอมเมนต์จะตีกัน และนั่นก็คือความซวยหรือถึงคราวดวงขาดยังช่วยไม่ได้จริงๆไม่ได้เกิดจากน้ำมือนักเลงด้วยกันสำนักไหนทั้งสิ้น มังกรหนุ่มที่ก้าวมาสูดกลิ่นไออิสรภาพอีกครั้ง หลังจากที่เข้าไปจำพรรษาเสียร่วมเจ็ดปี เกาม้าเก่งคืนถิ่นย่านสวนมะลิของตน อี้ตั้งแต่เฮียเข้าไปอยู่ในนั่น มีใครหน้าไหนมากำแหงในเขตของเรามั่ง เกาถามน้องชายร่วมสายโลหิต ที่โชคดีไม่มีโอกาสทัวร์ลาดยาวเหมือนอย่างกับตน ไม่มีเฮีย ทุกวันนี้ผมก็ยังเก็บค่าคุ้มครองเลี้ยงทุกคน ตลอดจนส่งเสียพี่และตี รวมถึงทุกคนในนั่นอย่างสบาย มังกรฉกรรจ์ยิ้มอย่างพอใจ ดวงตาหรี่เล็กที่มีสีแดงระเรื่อเป็นนิด มองทอดไปยังเบื้องหน้า อีกสองอาทิตย์ล้อเหลาหมึกจะพ้นโทษออกมา เอ็งเตรียมไปรับพวกมันด้วย ครับเฮีย เออ แล้วไอ้ใจฝ่ากับโออิซงมันยังอยู่หรือ ครับเฮีย มันสองคนอยู่ในบ่อนเจ็ดชั้น เก๋าพยักหน้า แต่อี้ไม่สามารถอ่านออกว่าพี่ชายกำลังคิดเรื่องอะไร นอกจากตัวของเก๋าเองเท่านั้นที่รู้ดีว่าตนกำลังคิดอะไร สำหรับเหลาส่วนมะลิ ที่มีอันต้องเข้าไปอบรมบ่มเพาะนิสัยที่ลาดยาว พร้อมกับเก๋าม้าเก่งและพวกนั้น หากจะถือว่าเป็นคราวสวย หรือจะถือว่าเป็นดวงบังคับให้เหล่าส่วนมะลิ ก้าวเข้าสู่วงจรมาเฟียก็ว่าได้ เมื่อมีการกวาดจับบรรดามาเฟียและนักเลงเล็กนักเลงใหญ่นั้น ส่วนหนึ่งของนักเลงได้หลบหนีการกวาดจับของเจ้าหน้าที่ไปพึ่งเหล่าส่วนมะลิ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ หากเพื่อนเดือดร้อนน้องไม่สบายถ้ามาหาเหล่าส่วนมะลิ จะน้อยจะมากต้องช่วยเหลือ ในการครั้งนี้ก็เช่นกัน เหลาสวนมะลิได้ให้ความช่วยเหลือหาบ้านช่องให้กับเพื่อนวงการนักเลงได้หลบซ่อน ทว่าหูตาของเจ้าหน้าที่ยามนั้นยืดยาวและเอาจริงที่สุด เหลาสวนมะลิกับนักเลงที่ไปขอความช่วยเหลือ ก็เลยถูกกวาดเข้าสังเตไปพร้อมกันอย่างไม่มีสิทธิ์อ้าปากบอกว่า ข้าไม่เกี่ยว และนี่เองถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการ เมื่อเข้าไปอบรมบ่มความดุเผ็ดในลาดยาว โดยมีเก๊าม้าเก่งเป็นเพื่อนซี พอออกจากคุกก็เลยเข้าสู่วงการอย่างเต็มตัว หลังจากที่ล้อเหลาและหมึกพ้นโทษออกมารับอิสรภาพเป็นที่เรียบร้อย เก๋าก็เริ่มงานของตนทันที เขาประกาศก้องขยายอาณาเขตคุ้มครองที่บรรดาเจ้าของซ่อง บ่อนโรงน้ำชาคิวรถ จะต้องจ่ายค่าคุ้มครองให้ตน มันเริ่มตั้งแต่เขตคลองผดุงกรุงเกษม คลุมผ่านไชน่าทาวน์ไว้ทั้งหมด จรดวังบูรพาสะพานเหล็ก เลาะเข้าทรงวาดยันตลาดน้อย ถึงแม้บารมีของเก๋าจะยิ่งใหญ่ครองอันดับหนึ่งของยุทธจักรนักเลง โดยไม่มีใครกล้าขัดขืน แต่เก๋าก็ยังเป็นเก๋าที่ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ไม่เปลี่ยนแปลง และขณะเดียวกันความเครียดแค้นชิงชังของลูกน้องตัวเล็กๆ ที่เคยวิ่งเข้าออกในบ้านของตน แต่ทำตัวเหินห่างไปในช่วงที่ตนติดคุกไม่ยอมคลาย ทั้งๆที่ความจริงแล้วคนระดับเก๋าไม่ต้องลดตัวไปสนใจเลยแม้แต่น้อย ความแค้นทำให้เก๋าหาโอกาสที่จะเล่นงานลูกแมวทั้งคู่อยู่เงียบๆ แต่ก็ดูเหมือนโอกาสจะไม่เปิดให้ เพราะทั้งใจฝ่าและโอคุซง สองมังกรวัยรุ่นคลาดแคล้วสายตาพญามังกรอย่างเก๋าไปได้ทุกครั้ง กิจการของเก๊าเจริญขึ้น ล้อไปเปิดบ่อนอยู่ที่เก้าชั้น มีลูกค้าพาณิชย์มาใช้บริการอย่างมากมาย ทำให้ชื่อเสียงของล้อเริ่มโด่งดัง นานวันเข้าความดังของล้อเริ่มทำความหงุดหงิดให้กับเกา ทั้งๆที่เป็นคนของตน และยิ่งรู้มาว่าสองมังกรหนุ่มใจฝ่ากับโอฮิซง เข้าไปมีบทบาทอยู่ในนั้นด้วย ยิ่งทำให้พญามังกรอย่างเกาหงุดหงิดขุ่นมัวมากขึ้น ประกอบกับเป็นคนอารมณ์ร้อนทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง หลังๆมานี้ทั้งเหลาและหมึกเริ่มถอยดีกว่า พาตัวเองออกห่างไปทุกที พวกมึงจะคิดลองดีทาบรัศมีกูหรือ เกานั่งเฝ้าถามตัวเอง ความคิดของเกาพลันเบนเข็มเข้าใส่มังกรหนุ่มที่ตนปลุกปั้นขึ้นมา เพราะมึงสองคนแท้ๆทำให้คนอื่นมีท่าทีกระด้างกระเดื่องกับกู สงสัยมันต้องเชือดไก่ให้ลิงดูซะแล้ว ค่ำวันนั้นเกาม้าเก่ง เจ้าพ่อของกลุ่มนักเลงก็พาตัวเองที่อบอวลไปด้วยกลิ่นสุรา โผล่โฉมเข้าไปในบ่อนของล้อ ท่ามกลางความตกตะลึงพึงเพลิดของบรรดานักเลงคุมบ่อนและนักพนันทุกคน สวัสดีครับเฮีย ทุกคนพากันเข้าทักทายพญามังกร ด้วยความหวาดเกรงในบารมีและอิทธิพล เขาพยักหน้ารับการทักทายจากทุกคน ก่อนจะเปล่งคำถามกับเหล่านักเลงที่คุมอยู่ในนั้น ไอ้ใจฝ่ากับอุยสงมันไปไหน คำถามของพญามังกรทำเอาทุกคนอึ้ง ไม่มีใครตอบถูกนอกจากสันหน้าปฏิเสธ ซึ่งก็ดูเหมือนจะทำให้พญามังกรไม่พอใจมากขึ้น เอาชิปมาห้าหมื่นสิ เการ้องตะโกนสั่ง ได้ครับเฮีย คนคุมการเงินตอบด้วยน้ำเสียงสั่นน้อยๆ พญามังกรเดินเข้าไปที่โต๊ะซึ่งใช้เป็นที่เล่นถั่ว แล้วลงมือแทงอย่างบ้าคลั่ง เพียงไม่นานนักห้าหมื่นก็อันตรธานหายไป เอามาอีกห้าหมื่นสิ เก๋าตะโกนเรียกชิปอีก ขอเถอะครับเฮีย มันผิดกฎของบ่อนครับ เสมียนคุมเงินเข้ามาบอกด้วยท่าทางนอบน้อม มันจะมากไปแล้ว คนอย่างกูนี่เครดิตไม่มีหรือ เก๋าตะคอกเสียงฉุนอย่างโกรธจัด เอานี่ เก๋าพูดพลางชักปืนออกมาจากเอววางบนโต๊ะสองกระบอก แค่นี้พอไหมห้าหมื่น เสมียนคุมการเงินมองดูปืนสองกระบอกที่วางอยู่บนโต๊ะอย่างลังเล ก่อนจะหมุนตัวเดินกลับไปเอาชิปห้าหมื่นมาส่งยื่นให้กับพญามังกร แล้วเอาปืนทั้งสองกระบอกไปเก็บไว้ เหมือนจะประชดตัวเอง เก๋าม้าเก่งแทงเพียงสองครั้งชิปห้าหมื่นก็หมดไป พญามังกรหันไปดูเหล่านักเล่นการพนันที่ก้มหน้าก้มตาเล่นอย่างขวางขวาง จังหวะนั้นสองมังกรหนุ่มที่มีหน้าที่คุมบ่อน ทั้งใจฝ่าและโอคุสงก็ปรากฏกายขึ้น สวัสดีครับเฮีย สองมังกรหนุ่มเข้ามายกมือไหว้ทักทายพญามังกรด้วยความเคารพ ไอ้ พญามังกรวากเสียงลั่น มึงสองตัวคิดว่ากูยังเป็นเฮียอยู่อีกหรือ ทั้งใจฝ่าและโอกุทรงหน้าตื่น เพราะไม่รู้สาเหตุแห่งการโกรธของพญามังกร ยังไม่ทันที่ใจฝ่าจะพูดจบ ฝ่ามือของพญามังกรก็วาดไปกระทบหน้าของสองหนุ่มนักเลงคุมบ่อนจนหงายหลังทั้งคู่ ท่ามกลางความตกตะลึงของเหล่านักพนัน จำไว้ ถ้ามึงสองตัวคิดจะวัดรอยตีนกับกูแล้วก็เชิญ พญามังกรก้าวไปจากบ่อนของล้อ ท่ามกลางความอกสั่นขวัญหายของเหล่านักพนัน จนลืมที่จะสังเกตเห็นทั้งใจฝ่าและเอวิสงหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แท็กซี่เล่นห่อตะบึงฝ่าความมืดมาตามถนนเจริญกรุง โดยที่มีผู้โดยสารเป็นชาวจีนวัยสามสิบเศษนั่งเงียบขรึมอยู่ในเบาะด้านหลัง จนกระทั่งถึงวัดดอนจึงได้เลี้ยวเข้าไป และจอดสนิทอยู่ด้านหลังวัด ซึ่งเป็นป่าช้ามีบ้านคนอยู่เพียงไม่กี่หลัง ชายชาวจีนก้าวลงจากรถ หลวงเศษเงินยื่นให้กับโชเฟอร์ชาวไทย ที่รับเงินแล้วนำรถแล่นจากไป แสงไฟหน้ารถส่องจ้าเข้ามา ทำให้เท้าที่กำลังจะก้าวเดินของหนุ่มชาวจีนชะงักหันกลับไปดูรถเก๋งสีดำ ที่แล่นมาจอดอยู่ทางด้านหลัง ประตูรถเปิดพรวดออกมาพร้อมกับชายฉกรรจ์สองคนกระโดดออกมา เพียงแลเห็นชายจีนวัยกลางคนก็ผงะทำท่าออกจะวิ่ง แต่ช้าไปเสียแล้ว เสียงกึกก้องกัมปนาทดังขึ้นติดต่อกันหลายนัด พร้อมกับร่างของเหยื่อผงะก่อนจะหงายลงไปนอนนิ่งสงบ วิญญาณปลิดปลิวออกจากร่างโดยไม่ทันส่งเสียงร้องสักแอะ ดาวนักเลงหล่นวูบร่วงจากขอบฟ้าไปอีกดวง เมื่อหนังสือพิมพ์รายวันพากันประโคมข่าวพาดหน้าหนึ่งตัวเท่าหม้อแกงเกือบทุกฉบับ ด้วยข้อความที่คล้ายคลึงกัน ดับเจ้าพ่อนาถถล่มเก๊าคาวัด ยิงไม่นับดับเก๊าสนิท ภายในบ้านสองชั้นที่มีรั้วสังกะสีล้อมรอบ ชายหนุ่มวัยเบญจเพสนั่งเสพในตาแดงกล่ำอยู่บนโต๊ะ ซึ่งเต็มไปด้วยหนังสือพิมพ์ที่วางเกลื่อนซ้อนกันเกือบสิบฉบับ มีชายฉกรรจ์วัยสามสิบนั่งอยู่ด้วยอีกสี่คน มันกล้าทำกับเฮียเก๊าแบบนี้ ผมสาบานว่าจะคิดบัญชีกับพวกมันทุกคน ชายหนุ่มวัยเบญจเพสประกาศเสียงกร้าว อี้จะทำยังไง หมึกถามเสียงเรียบๆ นักเลงน้องชายร่วมไส้พญามังกรที่ถูกถล่มสิ้นชื่อ มองหน้าเพื่อนของพี่ด้วยดวงตาที่เปล่งประกายความแค้น พวกมันต้องตายทุกคน โดยเฉพาะไอ้สองคนที่ลงมือนั่นต้องโดนก่อน แต่ช่วงนี้พวกเราคงหาตัวมันยาก เหลาพูดขรึมๆตามนิสัย ให้มันมุดไปอยู่รูไหนก็ตาม ผมก็จะล่าจิกชีวิตเอาเลือดมันมาเซ่นวิญญาณเฮียให้ได้ สุมาอี้มังกรหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว พวกเราทุกคนจะช่วย หยงพูดสั้นๆ แค้นสิบปีแก้ก็ไม่สาย สิทธิ์พูดขึ้นบ้าง สำคัญแต่ตอนนี้เมื่อขาดเฮีย พวกเราจะต้องร่วมมือกันคอยควบคุมบรรดาขาสวยให้ดี อย่าให้มันคิดตีตัวออกห่างได้ เรื่องนี้ผมต้องขอแรงพวกพี่ทุกคน เพื่อรักษาชื่อเสียงของคณะเราเอาไว้ สุมาอี้พูดเสริมเครียด ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นยังไงพวกเราก็ทำอยู่แล้ว หมึกรับรอง มังกรหนุ่มตาชั้นเดียวยิ้มที่มุมปากอย่างพอใจ ที่เห็นเพื่อนสนิทของพี่ชายซึ่งวายปราณของตนยังไม่มีใครคิดแปรพัก อีกครึ่งเดือนในมาดก็จะออกมาแล้ว งานล้างแค้นของเราคงได้ผลยิ่งขึ้น มังกรหนุ่มพูดในน้ำเสียงกังวาน เป็นการยืนยันเจตนารมณ์ก่อนที่จะเลิกประชุม และแล้วที่สุดมาดน้องชายคนสุดท้องของพญามังกรเก้าผู้วายชน ก็ก้าวพ้นประตูคุกออกมาสู่อิสรภาพ พร้อมกับมือดีวัยรุ่นคู่หูของตน ที่ได้เข้าไปร่วมรุ่นอบรมจิตใจให้แกร่งกร้าวยิ่งขึ้น น้อยนักเลงมือปืนพระการ อีกคนที่บรรดาพวกรุ่นใหญ่ยังหนาว เวลาเลื่อนผ่านไปพร้อมกับพัดพาเรื่องราวต่างๆให้เงียบหายตามไปด้วย การตายของเก๊าถูกลืมลงไปจากความนึกคิดของทุกคน จะมีที่ไม่ลืมก็เพียงอี้กับมาดน้องชายร่วมตระกูล และเหล่าบรรดาเพื่อนร่วมทีมที่ถูกส่งออกแกะรอยมือฆ่าอย่างใกล้ชิด มันเริ่มโผล่ตัวแล้วเฮีย มาดเอาความมาบอกกับอี้ผู้เป็นพี่ชายในตอนดึกวันหนึ่ง หลังจากที่เสร็จภารกิจงานควบคุมอาณาเขตของตนกลับบ้าน มันอยู่ที่ไหน ซูมาอี้ถามเร็วปรือด้วยในตาลุกวาว แถวบางรักได้ข่าวว่ามันคุมบาร์อยู่แถวนั้น มาดตอบอย่างสุขุม สุมาอี้พยักหน้า และแล้วแผนการดับมือปืนที่ฆ่าพี่ชายของตน ก็ถูกกำหนดขึ้นอย่างเป็นความลับ โดยที่ไม่มีคนนอกจะได้ล่วงรู้ อันหมายไปถึงตัวของเหยื่อด้วยที่เริ่มชะล่าใจออกหากิน เพราะทนสู้ความหิวไม่ไหว หัวค่ำวันนั้น โอกุยซงออกจากรังที่ตนอาศัยหลบซ่อนตัวมายังบาร์แห่งหนึ่ง ที่ตนดูแลย่านบางรัก โดยไม่มีลางสังหรณ์อะไรที่สะกิดใจให้มือปืนที่ถล่มพญามังกรอย่างเก๊าระแวงเลยสักนิด ว่ากรรมที่ตนก่อได้เดินทางมาถึงแล้ว โออิซงสวมเสื้อฮาวายตัวโปรดคุมทัพ สิบเอ็ด มอมอคู่ชีพ ที่พกอยู่ตรงเอวเดินเข้าไปพูดคุยทักทายกับนาบ่อยตามปกติ และถือโอกาสสั่งข้าวมานั่งกินอยู่เงียบๆตามลำพังภายในมุมมืดของบาร์ วันนี้เฮียแต่งตัวเสียหล่อจะไปไหนหรือจ๊ะ พาร์ทเนอร์สาวเจ้าของนามสี เดินมาถามอย่างคุ้นเคย โอวิซงเอื้อมมือไปลูบที่สะโพกของ partner สาวด้วยความเคยชิน ก่อนจะดึงให้เธอมานั่งลงบนตัก คืนนี้บาร์เลิกแล้วอย่าไปไหนนะ มือปืนกระซิบบอก ทำไมคะเฮีย สี partner สาวชะอ้อนถาม โออิซงเอามือบีบหน้าอกของ partner สาว ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงโรแมนติก เฮียจะให้สีไปนอนด้วยนะสิ อุ้ย partner สาวทำเสียงสะดิ้ง นึกยังไงขึ้นมาละเฮียถึงจะมานอนกับคนแก่ มือปืนหนุ่มใหญ่ยิ้ม กูจะนึกอะไรล่ะก็อยากสิวะ อย่าลืมนะสองยามเฮียจะมารับ มือปืนพูดย้ำก่อนจะเดินพาร่างสูงโปร่งออกไปยังปากประตู โดยที่ไม่ทันสังเกตว่าร่างของหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่ในมุมมืดโต๊ะติดกับประตูทางเข้า และเมื่อร่างของมือปืนโอยซงก้าวพ้นออกจากบาร์ หนุ่มวัยรุ่นผู้นั้นก็ลุกขึ้นตามออกมาติดๆ โอยซงยืนอยู่ริมฟุตบาทหน้าบาร์ สายตาส่ายหาแท็กซี่ที่วิ่งผ่านมาเพื่อจะเรียกให้ไปส่งยังจุดหมาย โดยไม่ได้สนใจต่อร่างวัยรุ่นผู้ก้าวตามมาออกจากบาร์แม้แต่น้อย ไอโอบิซง เสียงเรียกหนักแน่นทำให้มือปืนพระกาฬหันขวับกลับไปมอง และยังไม่ทันที่จะได้เห็นหน้าผู้เรียกชัดๆด้วยซ้ำไป หูก็ได้ยินเสียงแผดคำรนของมัจจุราชดังแสบแก้วหู ร่างของมือปืนฉกรรจ์สะดุ้งเฮือก ก่อนจะค่อยทรุดลงนอนเหยียดยาวจมกองเลือดที่พุ่งออกมาจากทรวงอก ไหลแดงฉานนองไปตามพื้น โดยไม่มีโอกาสได้ชักปืนของตนออกมาแม้แต่แตะ เมื่อเสียงปืนสงบลง ผู้คนที่อยู่ในบาร์และบริเวณใกล้เคียง ต่างพากันวิ่งกรูออกมาอย่างร่างที่นอนยาวเหยียด ดวงตาเบิกโพลงสีหน้าบ่งบอกถึงความเจ็บปวดของโอยสงจนแน่นขนาด รวมทั้งสี partner สาววัย ยี่สิบหก ปี ที่ต้องตกพุ่มไม้ขันหมาก เพราะคู่หมายดันด่วนไปทัวร์ยมโลกเสียก่อนด้วย ยุทธจักรบูลิมเริ่มฮือฮาเป็นข่าวอีกครั้ง เมื่อมือปืนโอยสงผู้ดับพญามังกรเก่า ถูกหนุ่มแปลกหน้ายิงดับอนาถกลางถนน ต่างพากันจับตามองดูว่าเหยื่อรายต่อไปจะเป็นใคร บรรดาขาใหญ่ๆเริ่มเก็บตัวอีกครั้งตามวิสัยของวัวสันหลังหว่า เพราะไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่า จะมีส่วนเอี่ยวกับบัญชีเลือดใบนี้กับเขาด้วยหรือเปล่า การตายของโอยสงทำความปวดเสียนเวียนเกล้าให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกเช่นเคย เพราะบรรดาเจ้าหน้าที่ต่างรู้ดีว่า มันเป็นการเริ่มเปิดศึกสะสางหนี้เลือดของตระกูลม้าเก่ง แต่ก็ไม่มีใครจะจัดการอะไรลงไปได้เพราะไม่มีหลักฐาน จากการสืบสวนจากปากพยานผู้เห็นเหตุการณ์ ก็ได้รับคำตอบเพียงอย่างเดียวที่ไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์กับรูปคดี หรือสาวเข้าใกล้ตัวคนร้ายได้เลย เพราะทุกคนยืนยันแต่เพียงว่า มือปืนเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีผิวคล้ำเท่านั้นเอง และเมื่อนำรูปภาพของบรรดานักเลงมือปืนทั้งหลาย ที่อยู่ในแฟ้มของกรมตำรวจมาให้ดู ทุกคนก็พากันส่ายหน้าบอกว่าไม่ใช่คำเดียว ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เกิดจากทุกคนรู้ดีว่า มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะเอามือไปซุกหีบพาตัวเข้าไปพัวพัน เรียกโรคไข้โป้งให้มาเคาะประตูหน้าบ้านให้คนเขาสมน้ำหน้าเล่น ในฐานะที่เสือกไม่เข้าเรื่อง ในที่สุดการตายของโอยซงก็กลายเป็นคลื่นกระทบฝั่งเงียบหายไปตามฟอร์มของตำรวจ ที่จะคอยยัดเยียดข้อหานี้ให้กับคนอื่นซึ่งบังเอิญถูกจับ เป็นการแก้ผ้าเอาหน้ารอดอีกครั้งของตำรวจไทยใจกล้าหาญ ยุคปราบปรามคนดีอภิบาลคนพาล เพราะถือว่าคนดีคบแล้วจน คบคนพาลแล้วมี แล้วจะทนคบคนดีอยู่ให้โง่ทำไม